กากาติชาดก ชาดกว่าด้วยนางกากี ในพุทธกาลสมัย ครั้งที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วนั้น พระพุทธองค์มีพระประสงค์จะปักฐานพระพุทธศาสนาให้มั่นคง จึงได้เสด็จจาริกออกเผยแผ่พระธรรม โปรดแก่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายยังดินแดนน้อยใหญ่ในชมพูทวีป แม้ว่าจะมีอุปสรรคยากลำบากสักเพียงใด แต่พระองค์ก็มิทรงย่อท้อต่อความเหนื่อยยากพระวรกายเลยแม้แต่น้อย จนในที่สุดก็สามารถแผ่พระธรรมคำสอนให้สรรพสัตว์ทั้งหลายได้ยึดถือปฏิบัติเป็นหลักธรรมดำเนินชีวิตใต้ร่มธงธรรมอย่างผาสุก ณ พระอารามเชตวันมหาวิหารในสาวัตถีนคร ศาสนสถานอันเป็นที่ประทับของพระพุทธองค์นั่นเอง ชาวเมืองหลากตระกูลหลายชนชั้น ต่างเดินทางเพื่อมารับฟังพระธรรมเทศนาจากพระบรมศาสดาด้วยความปีติยินดี เพราะบังเกิดความเลื่อมใสจนมีผู้คนศรัทธาเข้ามาบวชเป็นภิกษุสงฆ์เจริญภาวนาธรรมในพระพุทธศาสนาเป็นจำนวนมาก
อ้าววันนี้มาสมาทานศีลรับฟังพระธรรมเทศนาจากพระพุทธองค์ด้วยหรือท่าน
จะพลาดได้อย่างไรล่ะท่าน โอกาสดีๆที่จะได้รับฟังพระธรรมจากพระพุทธองค์น่ะถือเป็นบุญวาสนาของพวกเราเลยละดูสิชาวบ้านมากันเนืองแน่นโอ้โหทุกคนก็ล้วนอยากฟังพระพุทธโอวาทจากพระองค์ทั้งนั้นแหละช่างน่าชื่นใจจริงๆ
งั้นก็รีบเข้าไปในโรงธรรมสภากันเถอะจะได้นั่งแถวหน้าจะได้เห็นพระพุทธองค์ชัดๆ
ในครานั้นยังมีภิกษุหนุ่มรูปหนึ่งมีความกระสันอยากจะสึก พระพุทธองค์จึงทรงเมตตาเรียกให้ภิกษุหนุ่มมาเข้าเฝ้าเพื่อให้พุทธโอวาท ดูก่อนภิกษุ จริงหรือที่ว่าเธอไม่ยินดีต่อการบวชในสมณเพศเสียแล้ว
ข้าแต่องค์พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นความจริงพระเจ้าค่ะ
ดูก่อนภิกษุ แล้วเหตุอันใดเล่าที่ทำให้เธอกระสันอยากละจากเพศบรรพชิตเสียเล่า
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อข้าพระองค์มิสามารถละกิเลสที่เกาะกุมจิตใจได้ อยู่ไปก็มีแต่จะทำให้พระศาสนาเสื่อมเสีย เหตุนี้ข้าพระองค์จึงอยากสึกพระเจ้าค่ะ
จากนั้นพระพุทธองค์จึงให้ธรรมโอวาทเตือนสติแก่ภิกษุหนุ่มผู้กระสันจะสึกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมดาว่ามาตุคามอันเป็นสตรีเพศนั้นไม่ว่าผู้ใดก็รักษาไว้ไม่ได้ แม้แต่บัณฑิตในสมัยโบราณครั้งก่อนจะยกมาตุคามนี้ขึ้นไปไว้อย่างวิมานฉิมพลีท่ามกลางด้วยมหาสมุทรแล้วไซก็ยังมิอาจจะรักษาสตรีผู้นั้นไว้ได้เช่นกันเธอจงตรองดูเถิด แล้วพระพุทธองค์ก็ทรงระลึกชาติด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณนำกากติชาดกมาสาธกแก่ภิกษุหนุ่มพร้อมเหล่าสาวกดังนี้ ย้อนไปในอดีตกาลก่อนยุคพุทธกาลสมัยณดินแดนพาราณสีนครภายใต้ร่มฉัตรแห่งพระเจ้าพรหมทัตทรงครองราชสมบัติอยู่นั้น ในวาระเดียวกันนี้เองพระพุทธองค์เสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์บังเกิดอยู่ในครรภ์ของพระอัครมเหสีแห่งพระเจ้าพรหมทัตนั่นเอง ครั้นเมื่อทรงเจริญวัยแล้วนั้นก็เกิดเหตุการณ์อันน่าโทมนัสยิ่งนัก
เสด็จพ่อ สวรรคตเสียแล้ว เสด็จพ่อ เสด็จพ่อ
หลังจากที่พระเจ้าพรหมทัตพระราชบิดาสวรรคตสู่สวรรคาลัยแล้วนั้นพระโพธิสัตว์ก็ได้ครองราชสมบัติเป็นพระราชาแห่งพาราณสีสืบต่อมา จากนั้นไม่นานพระราชาหนุ่มก็ทรงอภิเษกกับพระนางกากาติเป็นอัครมเหสีผู้มีพระสิริโฉมงดงามเปรียบประหนึ่งดุจนางเทพอัปสรแห่งสวงสวรรค์ก็มิปานจนเป็นที่ร่ำลือกันทั่วพระนคร
จริงหรือไม่ที่ผู้คนในเมืองนี้เขาล่ำลือกันนักกันหนาว่าพระมเหสีของพระราชานั้นน่ะสวยงามราวกับนางฟ้านางสวรรค์เลยทีเดียว
โอ้ยท่านเอ๋ยงามสุดจะบรรยายเลยละเกิดมาเนี่ยไม่เคยพบไม่เคยเห็นผู้หญิงที่ไหนสวยขนาดนี้มองซ้ายมองขวาไม่ว่ามุมไหนๆก็สวยไปหมดเลยถ้าท่านเห็นนะรับรองตาค้างแน่ๆ
ว่าแล้วก็ชักอยากจะเห็นเป็นบุญตาสักครั้งหนึ่ง
โอ้ยอย่างท่านอะนะ คงไม่มีบุญสละ มองข้าแทนก็แล้วกันนะข้าก็สวยพอไปวัดไปวาได้นะ
อุ้ยเห็นแล้วสยอง
ในครานั้นมีพญาครุฑตนหนึ่งมีนิสัยชอบเล่นสกาอยู่เป็นนิจมักแปลงร่างเป็นมนุษย์มาเล่นสกากับพระเจ้าพาราณสีพระโพธิสัตว์ ฉับพลันที่ได้ยนพระสิริโฉมของพระอัครมเหสีก็มีจิตปฏิพัทธ์หลงไหลในความงามนั้นบังเกิดเป็นความสิเนหาจนยากจะทอดถอนใจได้
โอ้ ช่างสวยงามอะไรเช่นนี้ อืม ช่างงามสมคำล่ำลือจริงๆ นี่เราตกหลุมรักนางตั้งแต่แรกเห็นเลยหรือเนี่ย
ฉับพลันกิเลสก็เกาะกุมจิตใจพญาครุฑบันดาลความคิดลอบลักพาตัวพระอัครมเหสีไปยังวิมานฉิมพลีอันเป็นที่พำนักของตนโดยที่พระราชาโพธิสัตว์ไม่ได้ระแวงแม้แต่นิดเดียวและแล้วพญาครุฑลักพาพระนางกากาติไปยังสุวรรณภพของตนได้สำเร็จ
<laughs> มาอยู่กับพี่เธอยอดยาหยี พี่เนี่ยจะใช้สองปีกโอบอุ้มเจ้าให้มีความสุข <laughs>
ไม่มีสิ่งใดจะต้านทานแรงกิเลสปรารถนาในใจของพญาครุฑได้เมื่อไปถึงวิมานฉิมพลีของตนพญาครุฑก็ใช้กำลังบังคับพระนางกากาติหมายจะให้นางตกเป็นของตน และแล้วพระนางกากาติก็มิอาจต้านทานแรงกิเลสราคะของพญาครุฑได้ในที่สุดพญาครุฑก็ได้ร่วมอภิรมย์กับพระนางกากาติสมดังใจปรารถนา ฝ่ายพระราชานั้นเมื่อไม่เห็นพระนางกากาติอัครมเหสีตนก็กระวนกระวายใจด้วยความเป็นห่วงแม้นไต่ถามเหล่าขุนนางอำมาตย์ทหารก็ไม่มีผู้ใดผ่านพบ
พวกท่านทั้งหลายมีใครพบเห็นพระนางกากาติมเหสีของเราบ้างไหม
ข้าพระองค์ให้ทหารค้นทุกซอกทุกมุมพระราชวังก็ไม่เห็นพระมเหสีเลยพะยะค่ะ
เมื่อค้นหาจนทั่วพระนครแล้วก็ไม่มีวี่แววของพระอัครมเหสีเลยแม้แต่น้อย พระราชาจึงตรัสเรียกคนธรรพ์นามว่าณตกุเวนมาเข้าเฝ้าเพื่อให้ค้นหาพระมหาเทวี
นัตตกุเวนเจ้าจงไปค้นหามเหสีของเรากลับคืนมาให้ได้โดยเร็วนะ
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ณตกุเวนคนธรรพ์นั้นล่วงรู้ว่าแท้ที่จริงแล้วพญาครุฑที่จำแลงแปลงกายมาเป็นมนุษย์เพื่อเล่นสกากับพระราชาคือผู้ที่ลักพาตัวพระนางกากาติอัครมเหสีไปจึงคิดวางอุบายหาทางพาพระนางกากาติกลับมา
จะทำยังไงดีนะถึงจะไปลังเจ้าครุฑได้นะอ่าคิดออกแล้ว
ณตกุเวนนั้นแอบนอนซุ่มอยู่ในดงตะไคร่น้ำข้างสระแห่งหนึ่งที่ซึ่งพญาครุฑนั้นมาเล่นน้ำเป็นประจำ เมื่อขึ้นจากสระณตกุเวนจึงได้แอบเข้าไปเกาะอยู่ในระหว่างปีกของพญาครุฑ ด้วยร่างกายอันใหญ่โตพญาครุฑจึงไม่ได้ทันสังเกตหรือเอะใจเลยแม้แต่น้อย ในที่สุดก็บินกลับมายังสุบรรณภพวิมานฉิมพลีของตน
พี่กลับมาแล้วจ้าน้องหญิงจ๋า
<laughs> ในที่สุดแผนของเราก็ได้ผล <laughs> ฮ่าเจ้าครุฑนี่ช่างโง่เขลาจริงๆตัวใหญ่ซะเปล่า ฮึบ
เมื่อพญาครุฑเผลอณตกุเวนก็หลบออกจากปีกของพญาครุฑแล้วหลบซ่อนตัวจนพญาครุฑลงไปเล่นสกากับพระราชายังเมืองมนุษย์ตนจึงลอบเข้าไปยังตำหนักเพื่อพบกับพระนางกากาติ
น้องหญิงจ๋าพี่ขอไปเล่นสกาสักแป๊บนะจ๊ะเดี๋ยวกลับมาจะหาของอร่อยๆมาฝากนะจ๊ะ
ฮ่าฮ่าที่ของเราแล้วทางสะดวก
แต่ทว่าทันทีที่ณตะกุเวนได้ยนความงามของพระนางกากาติก็พลันเกิดกิเลสต้องตาต้องใจจนสุดที่จะห้ามใจได้ดังเช่นพระยาครุฑ
โอ้งามยิ่งกว่าหญิงใดในโลกงามดุจดั่งนางฟ้านางสวรรค์โอ้เห็นแล้วสุดจะห้ามใจได้ น้องนางกากาตินางฟ้าของพี่ช่างงดงามบาดใจข้าเหลือเกิน
ณตะกุเวนเห็นสบโอกาสก็ไม่รอช้าเข้าไปกระทำการเคล้าคลึงด้วยกิเลสกับพระเทวีในทันที เสร็จสมอารมณ์ปรารถนาแล้วณตะกุเวนก็หลบซ่อนตัวและพอสบโอกาสก็แอบเกาะปีกพญาครุฑกลับมายังเมืองพาราณสีเหมือนเดิม
เจ้าพญาครุฑเอ๋ยตัวโตซะเปล่าจะคิดมั่งไหมว่าจะเป็นพาหนะให้ข้าทั้งขามาและขากลับ <laughs> รับส่งถึงที่เลย
วันหนึ่งในขณะที่พญาครุฑแปลงร่างลงเล่นสกากับพระราชาอย่างเคยนั้น คนทันณตะกุเวนก็แสร้งทำทีถือพิณมาที่สนามสกาพร้อมขับกล่อมดนตรีเป็นทำนองเพลงว่า
หญิงคนรักของเราอยู่ณที่แห่งใด กลิ่นของนางยังหอมฟุ้งมาจากที่แห่งนั้น ใจของเรายินดีในนางใด นางนั้นชื่อกากาติ ซึ่งอยู่ไกลจากที่แห่งนี้
พญาครุฑเมื่อได้ฟังก็ตกใจว่าเหตุไฉนคนทันนี้ถึงได้รู้ความจริงที่ตนลักพาพระนางกากาติจึงเอ่ยถามเป็นในว่า
ท่านข้ามทะเลไปได้ยังไง
เราข้ามไปได้ก็เพราะท่าน
แล้วไหนจะแม่น้ำเกปุระล่ะท่านข้ามไปได้อย่างไร
เราข้ามแม่น้ำไปได้เพราะท่าน
แล้วท่านข้ามทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาลอีกตั้งเจ็ดแห่งไปได้ยังไงกัน
เราข้ามทะเลทั้งเจ็ดแห่งได้ก็เพราะท่านอีกนั่นแหละ
ฮะแล้วท่านขึ้นไปยังวิมานฉิมพลีได้ยังไง
<laughs> ก็ท่านอีกนั่นแหละที่นำเราขึ้นไป <laughs> เราเกาะอยู่ในระหว่างปีกของท่านกระทำการกิจทั้งปวงนี้เพราะท่านเป็นผู้ชักนำเราไป
พญาครุฑพอทราบความจริงแล้วก็ถึงกับกล่าวติเตียนตนด้วยความเสียใจว่า
อันตัวเราเองก็มีร่างกายใหญ่โตเสียเปล่าช่างไม่มีความคิดซะเลยปล่อยให้ชายชู้ใช้เป็นพาหนะไปหาเมียทั้งขาไปและขากลับโอ้ยน่าเจ็บใจตัวเองซะจริงๆ
ด้วยความละอายใจพญาครุฑก็เนรมิตกายคืนร่างดังเดิมแล้วบินกลับไปสุวรรณภพวิมานฉิมพลีของตนพาพระนางกากติมาส่งคืนพระราชาแล้วก็ไม่หวนคืนมาเล่นสกากับพระราชาและเหล่ามนุษย์อีกเลย พระพุทธองค์เมื่อตรัสชาดกแก่ภิกษุหนุ่มผู้กระสันอยากสึกพร้อมเหล่าพุทธสาวกทั้งหลายจบแล้วภิกษุหนุ่มผู้กระสันอยากสึกก็น้อมนำพุทธโอวาทฟื้นคืนสติกลับมาเจริญภาวนาจนในที่สุดก็บรรลุโสดาปัตติผล พุทธกาลครั้งนั้นนัตตกุเวนกำเนิดเป็นภิกษุผู้กระสันอยากสึก พระราชาเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า พระคาถาประจำชาดก วาติจายังตะโตคันโท ยัตถะเมวสตีปิยาทูเรอิโตหิกากาติยัตถะเมนิรโตมโนหญิงคนรักของเราอยู่ณที่แห่งใดกลิ่นของนางยังหอมฟุ้งมาจากที่แห่งนั้น ใจของเรายินดีในนางคนใดนางคนนั้นชื่อกากาติอยู่ไกลจากที่นี้ไป กะถังสมุทธมัตตริกะถังอัตริเกปุกังกะถังสัตตะสมุทธานิ กะถังสิมพลิมารุหิ ท่านข้ามทะเลไปได้อย่างไรท่านข้ามแม่น้ำชื่อเกปุกะไปได้อย่างไร ท่านข้ามสมุทรทั้งเจ็ดไปได้อย่างไร ท่านขึ้นต้นงิ้วได้อย่างไร ตะยาสมุทธมัตตรึ ตะยาอัตริเกปุกังตะยาสัตตะสมุทธานิ ตะยาสิมพลิมารุหึ เราข้ามทะเลไปได้เพราะท่านข้ามแม่น้ำชื่อเกปุกะไปได้เพราะท่านข้ามสมุทรทั้งเจ็ดไปได้เพราะท่านขึ้นต้นงิ้วได้เพราะท่าน ทิรัตถุมังมหากายังทิรัตถุมังอเจตนังยัตถะชายายะหังชารังอาวะหามิวะหามิจาติกากาติชาตกังสัตตมัง น่าติเตียนตัวเราผู้มีกายใหญ่โตน่าติเตียนตัวเราผู้ไม่มีความคิดเพราะว่าเราต้องนำมาบ้างซึ่งชู้ของเมียตนเอง